เพลงคือลูก
เดี๋ยวแป๊บนึงน่าจะหา
รับติดไปนั่งอะไร
เล่นดนตรีนั่น
พี่น้องอยู่ไพ่รอบเปล่าของด้วยนะครับอุ้งอิงออกแล้วนะครับตอนนี้
ไฟก็ออกแล้วคือกัน
ออกไปใส่
ลมออก
ปุ๊บป๊อปสวัสดีครับ
แหนอ่อนแหน
เพิ่งมาวันแรกก็เลย วันนี้จะดูไลฟ์สดอย่างเดียว
คือผมไปนั่งอยู่ป่าอย่างเย็นที่อย่างนี้
ใช่ เสียงแน่นอยู่ครับ น่ารักเลยครับ ถึงหรือเปล่าไม่รู้
อุ้งอิง
อยู่ไกลด้วย
เดี๋ยวขึ้นนี่ บอกแล้วว่าอย่ามาตี 3 ตี 4มันบอกว่าเส้นทางสายนี่ตอนนี้ปิดแล้วเรียกว่าให้ไปได้นี่ พูดเรา6 โมงเช้า
ทางเน็ตไม่ค่อยดีนะเน็ตไม่ค่อยมี
เพราะว่ามันเป็นเขตของเขา
มันขึ้นนี่เห็นมาเป็นครอบครัวเลย
เป็นยังไงอุ้งอิงน่ารักไหมเมื่อคืนเนี่ย
เอาเบาเอกเบาเอก
ครอบครัวน่ารัก
แม่จะน่ารักจังตัวขี่รถเข้าไปไกลมันกับมันมองเหมือน
ที่หลังคือว่าเอาไปคือว่าไปเลี้ยงเจ้าของนะลูก เอาไปไว้น้ำวัสนานี่
มันตัวใหญ่หัวจ้ะ
เอา
เข้ากับข้าวเอาตัวน้อยๆตัวลง หาอุ้มเอาตัวน้อย
ว่าเห็นจะได้คลิปมันอยู่ขึ้นจังยางเป็น
เบาเอกสวัสดีครับ
เสามันเป็นไม่ได้สนใจ
เพิ่งมาดูครั้งแรกครับวันนี้
เอาอุ้งอิงที่ดีเนาะ
เจบีเจบี
เอาตัวน้อย
เจบีเลยครับ
ไปหยอกกับอูอิง
เซียนนท์ไปไหนเซียนนท์
ไปปล่อยปลาเนี่ยนะเดี๋ยวนี้แม่
เอาไปมันกลับบ้าน
พอดีมาถ่ายอยู่เนี่ยอยู่แปดริ้วนี่แหละ
ออกมาจะมันเป็นจังไหน
อยู่นี่อยู่ไม่ไกลจากเปียว
ออกมากันแล้วว่าอย่างไร
กลัวช้างเหมือนกัน
จะเราขาจักมาทีเดียวไปนี่ยุ่ง
ครับเปียวจริงเลย อันนี้ก็บอกว่าวงเพิ่งมาจัดครั้งแรก
อุ้งอิง
อุ้งอิงจะร้องเพลงอะไรลูก
เขียนจดหมายหาแฟนเก่าค่ะ
ตัวเล็กน่ารักเลยครับ
ดู
ใน YouTube อย่างเดียวเลย
เอาก่อนลำเล่า
อย่างว่าพี่เขา
อีว่ามันเขียนจดหมายหาแฟนเก่าสะดอก
เอาเป็นธงนี่อย่างไรนี่
มะม่วง
โอ้คุณม่วง
พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับเดินทางมาถึงแล้วก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันได้เลยครับเดินทางมาถึงแล้ว
ของลูกสาวเนี่ย
กินบ่เลือกนี่เลยโอ้ยเลย
เอาบอกม่วงอย่างมันคือจังอย่างเลยไฟที่ได้ขี่ได้หน่อย
มะม่วงสูง
ใช่หรอบอกม่วงสูงสัก
สวัสดีครับแม่บีครับสวัสดีครับต้นครับ ติดตามมานานแล้ว
อีนะ
จำไม่เห็นตัวจริงนะ
เอาแต่มารับก่อนไปเลยบ่
นางน่ารักอย่างนึงตัวเล็ก ไปเห็นแต่อยู่ใน YouTube ครับโอ้อะไรสดกันหมดเลย ผมบันทึกอย่างเดียว
เรือไป
แต่
เอาแฟนไปไหนซะ
เครื่องเป่าเครื่องเป่า
เอาเพลงใคร
เราก็เดินทางมาถึงแล้วส่งมือร่วมกับผมส่งเท้าก้าวเข้ามา
ฉั มีนามว่าฮิโรกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย ไล่ทางพอน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล เพียงตามหาพญานาคแสนลำบากมหายากทะเล แต่ปลากระเบนยังมีพวกปลาซิวทะเล
คลิปอ่ะ รออยู่รอดูอยู่
ว่า
กี่คลิปแล้วครับวันนี้ กี่คลิปแล้วครับวันนี้กี่คลิปแล้ว
ด้วยสวิงแล้วเอาไปยังลิงให้หมด ใจ ที่โมก็ปวดหัวใจแล้วจึงว่าจะนั้นเร็ว แม่ที่พญานาคที่ไหนต้องไปเมืองไทยถึงจะได้เจอ มีนามว่าฮิโรกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย ไล่ทางพอน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล เพียงตามหาพญานาคแสนลำบากมหายากทะเล แต่ปลากระเบนยังมีพวกปลาซิวทะเลที่จริง ถือว่าเอาบุญมา ที่บอกพี่มา รู้ความจริง เดียวดับ ด้วยสวิงแล้วเอาไปยังวิ่งให้หมดสิ่งใจ ที่มองปวดหัวใจแล้วจึงว่าจะนั้นเร็วพันออกไป พญานาคที่ไหนต้องไปเมืองไทยถึงจะได้เจอ ขอบคุณค่ะ
มีอีกไหม
จ๊ะ
มีอีกไหม
มีอย่างจ้ะ
มีเพลงอีกไหม
อันนั้นแม่ล่ะเพลงอันนั้นแม่เพลงซาซาแม่แม่มากกันแม่
เพลงอย่างจ้ะ
คอยนางที่ทางรองเลยไหม
โอ้ยเป็นแม่ ทางที่นั่งรอง
จะบอก
คอยนางที่ทางลง
คอยทาง
ตัวนั่นล่ะ
ค่อยทางที่นางรอง
ไก่ ปูตาอำเภอนางรองนั่นแหมมามวนเสียง
เจ้าก็ สร้างมาเพลงไหนมึงอีกลองมาเลย
เอ้า เพิ่นขอมากกับขอแต่บ่ได้ฟังหลายมือเลยนะ
โอ้ย
ไปทางที่นางรอง
เป็นปีแล้ว
ชานุมันเดี๋ยวก็ฉันฟังชานุมันกับนางร้องกระมวลนี่แหละ
ถนนหมายเลข24
น้องเต๋าไม่ได้เหรอลูก เกิดวันท่านเจเต๋า
เขาเกิดไม่ทัน
อุ้ย ผมกำลังฟังอยู่ เสือความสามารถของน้องเต๋า
คันอยาก
คอยทาง เอาตีได้อยู่ดอกเต๋าตีได้อยู่ดอกลูก
เออ
เอาพี่น้องเพิ่นบ่โทษหรอกว่าน้องเต๋าลงบ่ถึงว่าตั้งแต่นับน้ำพ่อกับบ่พินโอเคมา
แต่หนู